เทอรันทูล่า แมงมุมที่กินแมลง หกร้อย ล้านตัวต่อปี ถือว่าช่วยควบคุมประชากรแมลงได้เป็นอย่างดี แต่หนึ่งปีโดยประมาณ พวกมันจะต้องเปลี่ยนชุดเกราะหนึ่งครั้ง ใช่ อย่าเพิ่งงง ชุดเกราะก็คือการลอกคราบของมัน กิจกรรมนี้ทำให้พวกมันตกอยู่ในอันตรายอย่างมาก เพราะมันจะไม่สามารถช่วยตัวเองจากนักล่าได้เลย วิธีของมันก็คือการนอนหงายเหมือนกับมันกำลังจะตาย แล้วจะมีของเหลวเหนียวๆไหลออกมาแยกผนังเก่า ด้านนอกออกจากผนังใหม่ด้านใน จากนั้นแมงมุมจะบีบช่วงท้อง ไล่ของเหลวเหนียวๆนี้ จากหางไปสู่หัว พอแรงดันมากพอ เปลือกผิวเก่าจะแยกออกตรงส่วนหัว แล้วมันจะค่อยๆคลานออกมาจากเปลือกแข็งๆนี้ ทารันทูล่าหลายตัวติดอยู่ตรงจุดนี้ทำให้มันโดนนักล่ากิน หรือไม่ก็ขาดอาหารตาย ถามว่าอันตรายขนาดนี้ทำไมมันถึงต้องทำ ก็เพราะว่าเปลือกแข็งๆด้านนอกของมันไม่สามารถโตตามตัวด้านในของมันได้ ทารันทูล่า